สวัสดีค่ะ ระหว่างนั่งรอเครื่อง ไปเมืองไทย จะกลับเมืองไทย นั่งรอเครื่อง
Ja, unser Bruder schläft schon.
เนี่ย ไปการบินไทย
Du hast da Glück, dass dein Mantel nicht dreckig geworden ist weiter.
ตอนนี้นั่งรอเครื่องอยู่ คุยเสียงดังไม่ได้ เพราะเขาห้ามคุยเสียงดัง คนก็เยอะ คนไทยก็เยอะเหมือนกันนะ ฝรั่งก็เยอะ กลับเมืองไทยกัน คนไทยก็เยอะ นี่สามีก็นั่งรออยู่ เพิ่งฉีดยากินยาเมื่อกี้นี้ นั่นก็คนอุตรดิตถ์
Hm.
ถ่ายวิดีโอ โอเคนะคะ ฝากติดตามด้วยจ้า ทาง YouTube ตามมาตามกลับนะจ้า สวัสดีจ้า